ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ มีแหล่งน้ำนะครับที่สิบสองไร่ ซ่องงานกว่านะครับที่สิบสองไร่ซ่องงานกว่า ซึ่งอยู่ติดแหล่งน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหม แหล่งน้ำนี้นะครับยี่สิบไร่นะครับ เป็นของ รัฐบาลนะครับ เนี่ยเห็นไหมแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับยี่สิบไร่สบายสบายเลยนะครับทุนท่านใดนะครับสนใจที่สิบสองไร่ ใบชะโดดขุดแดงนะครับสิบสองไร่ซ่องงานอยู่ในตำบล หนองสโนอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่สิบสองไร่นะครับเป็นพื้นที่สูงนะครับก็จะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ที่นะครับเป็นดงมันนะครับ อยู่ติดแหล่งน้ำเลยนะครับเนี่ยดูตามวิดีโอนะครับเนี่ยแค่ ข้าม คันนะครับแค่ข้ามคันนะครับก็เจอ ที่ดินสิบสองไร่ ซ่องงานนะครับใบชะโนดขุดแดงอำเภอละฟ้านจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เนี่ยพื้นที่สิบสองไร่ แหล่งน้ำแน่นอนนะครับอุดมสมบูรณ์แน่นอนนะครับ มีเพื่อนบ้านรอบข้างนะครับ อยู่ในตำบลหนองสโนอำเภอละฟ้านจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเจาะน้ำออกง่าย นะครับน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีแหล่งน้ำนะครับทำการเกษตรได้เลยนะครับ วิทย์ใครวิทย์มันวิทย์ได้ตามใจชอบนะฮะ ที่ดินตรงนี้นะครับมีแหล่งน้ำยี่สิบไร่นะครับเป็นข้องล่วง นะครับ เนี่ยเห็นไหม ยี่สิบไร่นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ใช้ได้ประมาณอีกครึ่งปีนะครับ ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับมีเครื่องตั้งวิทย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเขาก็ใช้น้ำในแหล่งนี้แหละ หมู่บ้านตรงนี้ปลูกต้นมะม่วง มะพร้าวขนุน ได้เลยนะครับที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่สวยมากเลย ลักษณะสวยมากเลย ครับมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาครบนะครับ ย้ำนะครับมีไฟฟ้าประปาครบ มีเพื่อนบ้านไม่เวิ้งว้างนะครับ เนี่ยเห็นไหม พื้นที่สวยนะครับใบโฉนดขุดแดงทุนท่านใดสนใจนะครับราคาไม่แรง ราคาตรงนะครับราคาตรงกับเจ้าของเลยนะครับเพราะว่าข้องลุงผมเองนะ ที่ดินของลุงนะครับ ผมขายที่ดินว่างเปล่านะครับ ทุนท่านใดสนใจก็กิ้งก้างเข้ามาได้เลย นะครับใบโฉนดขุดแดงอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพื้นที่นี้อยู่ในตำบลหนองสโน อำเภอละฟันนะครับ ที่สิบสองอ่าสิบสองไร่ซ่องงานกว่า นะครับก็จะมาให้ดูฝั่งนี้นะครับเนี่ย เป็นลักษณะอย่างไงเห็นไหม เนี่ยแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำขนาดใหญ่เลยยี่สิบไร่ โฉนดขุดแดงนะครับ เขาได้ซ่องทางนะครับเขาได้ซ่องทาง ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ย้ำว่ามีแหล่งน้ำนะครับใช้ได้ทั้งปี นะครับวิทย์ใครวิทย์มัน วิทย์เอาตามใจ ได้เลยนะครับรอบข้างเขาก็ทำไร่ทำนาทำสวนมะม่วงนะครับอุดมสมบูรณ์ เนี่ย พื้นที่เนี่ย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 พื้นที่ของเรานะครับ ทุนท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับรีบปิดด่วนเพราะว่า ลุงของผมเดินล่างง้อแล้วต้องการค่ายทิ้งเลยนะครับเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ ในที่ดินนี่แหละนะ ลุงก็อยู่ในที่ดินแปลงนี้แหละ สนใจก็มาคุยกันตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าบ้านเขาปลูกกระต๊อบอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แก่แล้วต้องการค่าย ยกเลยสิบสองไร่ นะครับ โอเคนะครับมีแหล่งน้ำ